เหี้ยเหี้ย
นี่ไง นี่ไงเฮียท่าเท่ เอามัน
แกฟิกแล้วแกฟิกแล้ว
ไปในป้อมนู่นนี่ เฮ้ย นี่ไงอุ้ยอุ้ย กูคำนวณไว้หมดแล้วไอ้นี่เชื่อกูไหม
ต้อนรับสู่ rov เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
เฮ้ย skin เท่เว้ย ไม่ไงเท่กว่าแรดมวยไทย
เกมนี้รวยแน่
เจอกูเขา
ยืนทำแมวอะไรนี่ไงนี่ไง เป็นหมัดเล็กว่ะไอ้เหี้ย เล็กเหมือนของไอ้ออฟเลย
อะไร
ซอยซอย
เคยเคยเดินกูซอยหรือยังอะบอกกูเล็กอะ
ไอ้เหี้ย
เริ่มต้นเช้าวันใหม่ที่แสนสดใสด้วยการโดนดอก
ไม่มีละไปละลงไปล่างละ
เอ๊ะ
ไอ้เด็ก เออเราวิ่งไปทางกูด้วยถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ฉลาด ยำหัวไป รอดไหมเนี่ย อุ้ยเกือบโดนดึง เซฟิตกลาง
กลับบ้านไปกลับบ้านไปป่าไอ้พวกนี่วะ
มันอยู่พุ่มพุ่มเนี่ยพุ่มข้างๆเนี่ย ว้ายกูรู้ ถีบแม่งเข้าไปในป้อม ตายได้ตายได้ไอ้นิกตายได้ไอ้นิก เออไอ้เหี้ยแม่งอติไม่ได้ทีมึงลาดคลิปกูไปตัวหนึ่ง เออเฮ้ยเฮ้ยฟิกมาเลยอ๋อแวนฟิกนะแวนฟิกนะยอบ
เออคำมันวะ อ๋อ ไอ้เหี้ยเนี่ย
นี่ไง นี่ไงเหี้ยท่าเท่ ท่าเท่ท่าเท่
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมคนเยอะแยะแก๊กไม่เสือกไม่เสือกดึงกูวะไอ้เหี้ย
มาดึงคนที่ใช่แล้วไปครับเลยล่างเอ๋เอ๋เอ๋ไอ้นี่เข้า เอามัน
แกฟิกแล้วแกฟิกแล้ว
ไปในป้อมนู่นนี่ <laughs> มาครับมังกรได้อย่างนี้เหี้ยคอมโบนรก
อ้าว
นันตาเย่นันตาเย่ ออฟโดนอะไรอ่ะ
กูตายครับเองกูตาย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมันซุย
เฮ้ยเฮ้ย
ซุยฟ้าเราไป
อืมอืมอืม
ฟ้าเราครับตัวเอง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กูไม่มีอันตีนะ ลงไป damage ไม่น่าพอ
โอเคครับ
ทาเล่ทาโอ้ย หลบซิกแซกไอ้เหี้ยเกือบโดนดึง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยนันตยาฉีดโอ้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไอ้เหี้ยคือหลอดเลยวะ
กลางของเราถูกโจมตี
มากูมีอันตีละ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เฮ้ย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ย นี่ไงอุ้ยอุ้ย กูคำนวณไว้หมดแล้วไอ้นิกเชื่อกูไหม
โอเคกูเชื่อมึง
ไอ้ยันไถ่มาให้ไอ้นิกชนไอ้เหี้ยโคตรโคตรเอา โปลีก
กูว่าไม่มีมันนะกูจะไปรับมึง
จะไปรับกูเฉย
ว่า
แต่ ไอ้ตายได้อะเนี่ยตายได้เนี่ย นี่ไงไอ้เหี้ยโอ้ ไอ้เหี้ยเราเอาเรื่องกันจัดต้นเกมไอ้เหี้ยฆ่าไปหกตัวแล้วสี่นาที ว่าตัวเอง นั้นไม่ใช่คนดี อ๊อฟ
โอ้โหไอ้เหี้ย
หมัดคนดี
ก็น่าจัดการต่อ
ไป
ไอ้เหี้ยโคตรเกิด
เอาเอากูลงเอากูลงไอ้เหี้ยป้อมกู
ถูกโจมตี
ไม่ลงว่ามันลงได้เลย
ลงไม่ได้ลงไม่ได้ไอ้เหี้ยป้อมแตกเลยสัส
มันขึ้นมาเฉยเลยกูจะกลับบ้านแล้ว
โอ้เหี้ยตายเรียบร้อย หมด นี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
ฟิกดูดอะไรวะ
รับดอกไอ้สัส
เดี๋ยวกูช่วย
เหี้ยแม่งพุ่งมารับดอก คุยแก๊กไอ้สัตว์ปิ๊กมาหาแม่มึงอ่ะ
ชนนันตเย่
สวย
โอ้แหวนไอ้เหี้ยอย่างงี้ไม่ไหวเออได้อยู่ เนี่ยแกไปออกเวทด้วยซ้ำไอ้สัส
เชี่ย
ของจริงสัตว์
แม่งนึกถึงตัวเองเลยว่ะไอ้เหี้ย
ความจันไร
อืมลงไปไหนครับ
มันแว้น
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยสามตัวเลยสัตว์
อ่าเรียบร้อย
พุ่มไม้ด้วย
โดนดักดักโดนตำรวจดัก
พ่อดังก็อย่างเงี้ยแหละเจอด่าน
ไม่ตายวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอา
รับใคร
มา
ไปไป
ไปไปไป ฟลอเรนติโน
เฮ้ยแบนอยู่นี่แบนอยู่นี่
อ้าวติดคือ
ได้ป่ะแวน
อ้าวกูแตกโคตรไวเหี้ย
ไอ้เหี้ยแก๊ก
เอ้ยไม่ดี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 ไป
โอ้โห ดึงฟิกฟิกดึงไอ้เหี้ย
Super creep
อินไซพ่อมึง
โมชิโมชิ
มาครับ object เราเรา
เหี้ย
กำลังทำมา
จะเล่นแบบเอาจริง เราจะไม่เล่นไฟมั่วละ
เราไม่เป็นละ
เน้นชนะเน้นชนะ
อันนี้ผ่านมา
ที่ผ่านมาเราไฟอย่างเดียวไงไฟมั่วไง
พุ่มไม้ด้วย ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ยมันเดินมันเดินมันเดิน
ด้วยครับ
ไปไหน
บนแตก
ใช่มาบนดิ
อย่าพา อย่าพากูไปตายนะ
อ้าวชน
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มาล้างมาล้างอยู่
แต่กวนตีหนีแล้ว
เนี่ยกันไม่ได้เนี่ย
ใครโดนดูดวะ
กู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 
ตอกตันให้ สวยสวยถือยาก
เคลียร์คลิปได้อยู่
ฝืนได้ดี
หรือเปล่าวะ
ถือว่าขัดขืนได้ดีนี่
ขัดขืนได้ดี What the fuck
ขัดขืนได้ดี
เฮ้ยมันเข้ามาถึงป้อมในเลยเหรอ นี่ไงไอ้เหี้ยเอ้า
เฮ้ย
เกือบไอ้เหี้ยดีนะมัน
โดน
มันคิดว่าดึงไม่โดน
จะตายแล้วนะกลับไปแล้ว
นั่นแหละ
เออเราได้ป้อมหรือว่า อ่ะได้เราก็มีสิทธิชนะ เราด้านล่างสูงไว้
สวยมาก
ไปรับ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 
ไป
ไปไอ้เหี้ยเลโบกินี่
ไป
เดี๋ยวเรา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 โดน
เฮ้ยชิบหาย
เอา
อุ้ยเกือบตายเลยถอยมานะแคลรี่กับเมดไม่มีเลือดแล้วนะ
เอาไปบ่ายเอา
ไป
เมื่อกี้กูกูเห็นตัวฟิกกูเห็นตัวฟิกวิ่งวิ่งเอ้ยนี่ไอ้ฟิกดึงเอาไอ้เหี้ยฟิก <laughs> ฟิกก็ยังโดนเนี่ย นันตยาฟิกแล้ว
ฟิกมาแล้ว
ได้แล้ววะ
ได้ได้น้อง
โอ้โหไอ้เหี้ยคีปมาพอดี
เหี้ยมันเดิน
แพ้ไปเกมนึง
คิดเหมือนกู <laughs> คิดเหมือนกู เกมนี้เหมือนสู้ไม่ได้แม่ง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
จะมันมีพวกทาร่า ทาร่ากับเซอร์ฟิตถึกชิบหาย
ประเด็นคือแวนนี่แหละเหี้ยเข้าถึงตัวยากจัด
เออไอแวนด้วยอีกตัว มึงนะมึง มันดูด
เขาหลังเขาหลัง
สวย แวนแม่งยังอยู่ว่ะเอาแวนให้ตายดิ เหี้ยเซลฟิตเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยเอามาดิ ไอ้ตัน ไอ้ตัน
เอ้า
มายิงธรรมดาดิเหี้ย
เป็นซูมซินโดรมไอ้เหี้ย
ต้องซูมครับพี่มันไม่ได้
ไอ้ตันแทงป้อมตีเลยรอคลิปมา ไอ้เหี้ยรอคลิป เออ
เอ้าเหี้ยไม่ติด
เอ้ย
ไม่ได้ซูม
กูมีตัดเลือดกูมีตัดเลือดถ้ามันกล้าเข้าโดนนี่เหี้ย เข้ากูไง
เออให้มันเข้ามา
นี่ไงต่อยหนึ่งหมัด อีกหมัดไหม เออไอ้ชิ้นนี้น่ากลัวไอ้สัตว์เนี่ยไอ้ชิ้นนี้น่ากลัวจัด
ตีดัก
เฮ้ยถ้าไอ อ๋อเอาอยู่
สวยสวย กูจะโดนดึงเปล่าวะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โดนแน่นอน
ฮะ ฮะอ่ะแต่แต่นี่ไงซิกแซกไอ้สัตว์ซิกแซกกูรู้กูรู้ อติกูอติไปแล้ว สิบวิเจอกัน เอี้ยแก๊ก เฮ้ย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 ยังไงยังไง
มันลง
ยังไงได้ดักตัวหนึ่ง
ระวัง
ไหม ต้องเอาแวนอะนันตยาปล่อยช่างหัวแม่มันเถอะ เอาแวนตัวเดียวกูว่าชนะเลย
มีสองตัว
เคลียร์ creep เลน Dark ที
กูเห็นเอ้า
ไม่มีตัวไหนหลุดเลยเหรอวะ
แวนแม่งเป็นพลังแฝงโล่อะกูว่าชุดเดียวไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงจังหวะดักพุ่มงี้เอาเฮียเน็ต
ระวังแก๊กดึงนะเว้ย
เออมันไม่ฟิกมาดึงหรอกอืม
แม่แม่คนอื่นอะไรไงพวกตัวตีใกล้อะ
ไอเฮียตีมังกรจริงด้วย
ระวังดึงจะพุ่มนะ
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแวนนะน้องเอาแวนนะ
ตัวนั้นยากแล้วกัน
ตาย ไปครับไอออฟไหลอยู่ตามไอออฟ ตามบักเกเทาไปเออ สวย
สวยสวยสวย
เซอร์ฟิสเหรอย้ายมันเคลียร์คลิปจบได้จบได้จบได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาตัว damage อ่า
มาเราคีปเราแล้ว
ไอ้เหี้ยคลิปกูกับตาย
เกือบแบบแต่เกือบแบบแต่กลับมาได้
ไอ้เหี้ยนั่นไปไหนแล้วนะ
เกือบเสีย
<laughs> ผิดทางว่ะ ไม่เก็บไว้วนรอบป้อมใหญ่วะ เหี้ยตอนแรกสกอร์กูก็เปิดมาสวยๆนะหลังๆมาเริ่มเละไอ้เหี้ย <laughs> ได้แค่ต้นเกม
แม่งเดินอห้าอย่างเดียวเลยสัตว์แม่งไม่สนใจเลย
เออ เร่งอห้าสู้ไม่ได้วะ ต้องดัก
สุดท้ายอห้าเข้า
ไม่ work วะ เออไม่ work กูได้ที่หนึ่งอยู่ดีวะ
ขึ้นท้องหลังพระครับ
เนี่ยแต่คะแนนก็สิบขึ้นทุกคนเลย
แต่ฟอร์เรนไม่ควรติดอันดับกับเขาด้วยซ้ำไม่ควรสิบขึ้นด้วยซ้ำ
<laughs> สุดยอดสุดยอด
ถ้าเป็นปกตินะ
โอ้ไฟสิบเจ็ด